นั่งตัวตรง แล้วก็ อย่าทำให้มันย่นอย่าย่นอย่าอย่าย่น ย่นตัวย่นคอลงมา การทำอย่างนี้ หายใจได้ลึกหายใจได้เป็นระเบียบเป็นธรรมชาติที่สุด เมื่อตัวตรงก็หายใจสะดวก ทีนี้ก็เกี่ยวกับตา ลืมตา เหมือนพระพุทธรูปในโบสถ์พระพุทธรูปที่ ทำถูกตามแบบฉบับในโบสถ์ที่มาตรฐานแล้วก็จะเห็นพระพุทธรูป ลืมตาครึ่งหนึ่ง ข้อนี้มันเป็นความลับของธรรมชาติ ถ้าหลับตามันชวนง่วง ถ้าหลับตาตามันร้อน ถ้าว่าลืมตาอยู่ ลมอากาศที่มันถูกตาอยู่เสมอตามันก็เย็น แล้วมันไม่ชวนง่วง แต่บางคนว่าทำไม่ได้ ลืมตา เขาว่าไปเห็นอะไรเสียนั่นแหละไม่ใช่นักเลง ลืมตาที่ดูที่ปลายจมูกพยายามดูที่ปลายจมูกแล้วมันก็ไม่เห็นอะไร เราพยายามดูสิ่งที่ดูเห็นไม่ได้คือปลายจมูกลองดูคุณลองดูเดี๋ยวนี้ ดูที่ปลายจมูกลืมตาดูที่ปลายจมูกไม่เห็นอะไร ถ้าไม่ดูที่ปลายจมูกมันก็ไปดูที่อื่น ไปดูคนดูอะไรซะอีก ถ้าดูที่ปลายจมูกเพ่งที่ปลายจมูกแล้วตาเบิ่งอยู่ที่ที่ปลายจมูกนี่มันจะไม่เห็นอะไร ถ้าหลับตามันชวน ชวน ง่วง และตาจะร้อนแล้วก็จะรำคาญ ที่นี่มันนิ่ง นิ่งนะมีอยู่สองนิ่ง คือนิ่งเพราะบังคับ ไม่ดี นิ่งเพราะปล่อยเลยไม่บังคับ นิ่งเพราะบังคับแล้วมันจะอัดขัดอยู่ที่ตรงนั้นแหละ เพราะบังคับ นี่ก็นิ่งอย่างปล่อยเลย มันจะมีอาการเหมือนลด ลงไป บางทีจะรู้สึกคึดอึดขึ้นไปเลยเออรู้สึกคึดลงไปเลยคึดลงไปเลย ก็จะมีความว่างมากกว่ากัน นิ่งโดยบังคับให้นิ่งนะไม่นิ่งไม่ใช่นิ่งแท้ นิ่งโดยปล่อยหมดแล้วมันก็นิ่งของมันเองตามธรรมชาติ จะใช้คำว่านิ่งให้ลึกก็ได้คุณยังนิ่งไม่ลึก ยังนิ่งไม่ลึก นิ่งให้ลึก ลึกจะมันมันจะมีอาการมันก็ลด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 มัน แล้วมันก็ว่างมากขึ้นว่างมากขึ้น นิ่งโดยการปล่อยไม่ใช่นิ่งโดยการบังคับ เอาเราจะบอก กายบริหาร นั่งตัวตรง ไม่เอนไม่งอ ลืมตาดูที่ ปลายจมูก แล้วก็นิ่งอย่างปล่อย แล้วก็หายใจนี่ก็เริ่มหายใจหายใจลึก สติปริมุขขังทีนี้ ดำรงสติเฉพาะหน้า สติเฉพาะหน้าหมายความสติออกไปข้างหน้าออกไปรับออกไปรับอารมณ์ อารมณ์หรือนิมิตในที่นี้ก็คือลมหายใจ สติออกไปรับอารมณ์เต็มที่ มีอาการว่ามันสงบ ลง ละเอียด แล้วก็ซึมซาบ ต่อ อารมณ์คือลมหายใจ ถ้าทำอย่างนี้สติกับลมหายใจนั่นน่ะมันจะ ซึมซาบ ซึ่งกันและกัน ก็ลองดู ลืมตากำหนดอารมณ์ นั่งเม่อมองปลายจมูก ทำเลยทำเลย นี่ก็หลับตา ที่ลองหลับตาดูบ้าง จะได้ผลต่างกันมาก ลืมตา ก็ บังคับอยู่ด้วยการเพ่งที่ความว่างที่ปลายจมูก พอหลับตา จิตเลื่อนลอยง่ายเลื่อนลอยง่ายกว่า แล้วมันก็จะน้อมไปเพื่อความง่วง คุณลองหลับตาดูเดี๋ยวนี้ลองหลับตาดู มันเป็นยังไง มันจะมีอาการงวนเงนได้โดยไม่รู้สึกตัวถ้าหลับตา ลืมตาเพ่งอยู่ที่ปลายจมูกจะไม่ไม่คลอนแคลนงวนเงน วัดต่อไปที่นี่ก็กำหนดลม เราเรียกลมว่าอารมณ์ก็แปลว่าเป็นที่ จิต กำหนด เรียกว่านิมิต เพราะว่าเป็นที่จิตมันเพ่ง เพ่งดู จะเรียกว่าอารมณ์ก็ได้เรียกว่านิมิตก็ได้เดี๋ยวนี้ลมหายใจเป็นที่กำหนดของจิต มีเทคนิคหรือมีเคล็ดก็ว่าอย่าไปเครียดครัด เครียดครัด ในการกำหนดอย่าทำเครียดครัด แล้วก็อย่าทำละหลวมอย่าทำละหลวม มีความหมาย เครียดครัดมันก็ตั้งใจอย่างเครียดครัดนี่ ละหลวมก็คือปล่อยตามตามเลยตาม ตามเลย ให้มันอยู่ตรงกลางให้มันพอดี อย่าให้มันเครียดครัด เขาเปรียบว่าเหมือนกับจับลูกลูกลูกนกตัวเล็กๆลูกไก่ตัวเล็กๆ จับแรงนักมันก็ตาย จับหลวมๆก็หลุดมือวิ่งหนีไป มันจับอย่างไรพอดีพอดีพอดี กำหนดลมโดยไม่เครียดครัดแล้วก็โดยไม่ละหลวม ลองดูเดี๋ยวนี้สิ หายใจหายใจหายใจ ก็กำหนดอย่างพอดีพอดี ไม่เหมือนกับบีบคั้นแล้วก็ไม่เหมือนกับละหลวม เป็นการปรับปรุงลมหายใจให้พอดีให้พอดี หลังจากที่เราได้หายใจอย่าง สุดโต่งมาแล้ว ทั้งเข้าและออก บอกแล้วแต่เมื่อคืนว่า ซักซ้อมหายใจเข้าสุดเหวี่ยงหายใจออกสุดเหวี่ยง รู้จักว่าหยาบอย่างไรละเอียดอย่างไร รู้จักว่าหนักอย่างไรรู้จักว่าเบานั่นอย่างไร ที่ทำให้เป็นกลางหมดเป็นกลางหมดไม่หนักไม่เบาไม่หยาบไม่ละเอียดก็ตามสบาย กันในชั้นแรกนั่นเป็นอย่างนี้ ยังไม่บังคับอะไรหมด ก็กำหนดลมหายใจตามสบาย ที่ขั้นที่หนึ่งของอานาปานสติของเรากำหนดลมหายใจยาว ยาวตามสบายยาวตามสบายไม่หนักไม่กระแทกไม่กระทัน แล้วก็ มันจะหยาบในชั้นแรกตามธรรมดา เมื่อจิตมันยังไม่สงบก็ไม่เป็นไรนี่เราก็กำหนดลมหายใจยาว พูดเป็นคำจำง่ายๆว่า นั่งเป่านกหวีดยาว หมายความว่าถ้ามันจะมีเสียงขึ้นมาบ้างก็ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจแต่มันก็เป็นเครื่องช่วย เสียงมันก็เป็นเครื่องช่วย ที่เราก็จะได้ มีโอกาสสังเกต ถ้ายาวก็รู้ว่ายาวถ้าหยาบก็รู้ว่าหยาบถ้าละเอียดก็รู้ว่าละเอียดถ้าหนักก็รู้ว่าหนัก ถ้าเบาก็รู้ว่าเบา ใช้คำว่า ทำความคุ้นเคย ทำความคุ้นเคย กับลมหายใจ ทำความคุ้นเคยกับธรรมชาติของลมหายใจจนรู้จักว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างไร นี่เรียนในหนังสือไม่ได้ในตำราไม่ได้ ต้องเรียนจากลมหายใจโดยตรง บอกกันก็ยาก ลักษณะอาการหายใจเป็นอย่างไร มันก็รู้อยู่แล้วว่าเข้าและออก เข้าและออกอย่างไรดูให้ดีดูให้ดีให้รู้จัก แล้วมันมีความรู้สึกต่อสิ่งใดนี่ ข้อนี้สำคัญมาก ลมหายใจนะมันหายใจอะ แต่มันมีอิทธิพลต่อสิ่งใดต่อร่างกายต่อระบบประสาทต่อความคิดนึกต่อความรู้สึก ต่ออารมณ์เลวร้ายที่กำลังมีอยู่ในขณะนั้นมันมีอิทธิพลเหนือสิ่งเหล่านั้นนะ ทีนี้พอเราหายใจได้สะดวกดีตามที่เราต้องการเป็นลมหายใจยาวนะ จะมีความรู้สึกสบาย จะใช้คำโศกกระโดกหน่อยก็ได้ว่าอร่อยอร่อยสำหรับผู้ทำสมาธิ ลมหายใจยาวเป็นระเบียบ ละเอียดเนี่ยจะ สบายสบายสบาย มันเป็นอัสสาทะ อัสสาทะแปลว่าอร่อยหรือสบาย หรือว่าถึงกับเป็นเสน่ห์ คือคือทำให้เราชอบมันชอบมัน เพราะอร่อยเพราะสบายลองดูสิทำให้ได้ทีแล้วจะชอบมันจะชอบมัน จะชอบลมหายใจยาวที่ถูกต้อง แต่ไม่ให้ชอบเพื่อหลงรักหลงยึดถือ ชอบอย่างที่เรียกว่า สบาย เป็นสิ่งสบาย นั่งเป่านกหวีดยาวๆเข้าและออก จนเป็นที่พอใจ มันอาจจะกินเวลาหลายชั่วโมงก็ได้ อย่าอวดดีไป ว่าคุณจะนั่งเป่านกหวีดยาวๆได้นี่แล้วมันอาจจะหลายวันก็ได้สำหรับบางคน คนที่ระบบประสาทไม่ดีบังคับไม่ค่อยได้นี่อาจจะกินเวลาหลายวันก็ได้ เพียงแต่ว่านั่งเป่านกหวีดยาวๆนี่มันจะกินเวลาหลายวันก็ได้ ไม่ใช่วันทำวันนี้เสร็จทุกขั้นทุกขั้น นี่อานาปานสติขั้นที่หนึ่ง